และเสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้ก็คือเสียงจากไมค์ Saramonic blink ห้าร้อย บี ทู plus นะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับเนี่ยจะมี หนึ่ง ตัวรับแล้วก็ สอง ตัวส่งแบบนี้นะครับ เป็นไมค์ไวเลสนะ ของค่าย Saramonic นะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่มีทั้งแบบที่หนีบเสื้อนะครับ และตอนนี้เราใช้แบบแม่เหล็กนะครับ แบบติดจากข้างในอย่างนี้ โอ้สะดวกมากเลยนะครับสำหรับแบบใครที่ปกเสื้อเนี่ยมันมันชิดเกินไปนะ เพราะว่าเขาบอกว่าระยะระยะห่างจากตัวเขาเรียกอะไรไมค์กับไมค์กับตัวปากเนี่ยประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งประมาณเนี้ยช่วงเนี้ยหนึ่งฝ่ามืออ่าหนึ่งฝ่ามืออ่ะตอนนี้ก็คือสองตัวส่งนะครับอ่ะลองลองพูดสิครับคุณผู้หญิง
หนึ่งฝ่ามือ <laughs>
<laughs> อ่าอันนี้ก็คือไมค์ไมค์ไวเลสนะครับเขาบอกว่าสามารถรับระยะสัญญาณได้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเลยนะ เดี๋ยวผมจะเดินไปไกลๆเลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ
แล้วให้หนูอยู่ตรงนี้
ว่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอยู่ตรงนี้นะครับแล้วแล้วเรามาดูกันว่าความดังของตัวไมค์เนี่ยระยะไกลๆเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยมันความคมชัดของเสียงนี่มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเวลาเราถ่ายคลิปเนี่ยนะมันหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนี่มันก็มันก็ไกลมากเลยนะ มันมันไกลโดยปกติเราก็จะถ่ายกันประมาณเนี้ยไกลสุดก็คือประมาณเนี้ยจากจากจากระยะตัวกล้องมาที่ผมเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือไกลสุดละเวลาเราถ่ายคลิป vlog ทั่วไปอะนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะดูซิว่า ระยะหนึ่งร้อยห้าสิบของเขาเนี่ย สัญญาณเสียงนี่มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ทีนี้ ถ้าไกลมากถ้าไกลแบบไกลไกลมากๆเนี่ยถ้าเราหันหลังเนี่ยตัว ตัวส่งเนี่ย ตัวส่งถ้าเราหันหลังแล้วมันมันเขาบอกว่ามันจะสัญญาณมันจะขาดขาดนะ สัญญาณมันจะขาดขาดฉะนั้นเราต้องหันหน้าเข้าหาตัวตัวรับด้วยนะครับ มันจะได้หาสัญญาณหาคลื่นกันเจอนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเราหันหลังแล้วเนี่ย เหมือนกับเหมือนกับมันโดนบังอ่ะเหมือนคลื่นมันโดนบังนะโอ้จริงๆตอนเนี้ยมันไกลมากเลยนะไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่านะ
อันนี้คือไกลมาก
เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ตัวที่เป็นหูฟังมอนิเตอร์เสียงไว้นะครับโอ้โหตอนนี้ก็ไกลพอสมควรนะผมว่าน่าจะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วแหละนะฮะ
น่าน่าจะเกินละ น่าจะสอง
สัญญาณเสียงเป็นยังไงบ้างครับ
สอง
ตอนนี้ตอนนี้เพื่อนๆได้ยินเสียงของแฟนผมไหมครับอ่ะไหนขอขอฟังเสียงแฟนหน่อยครับ
เอ่อ
เงียบกริบนะเพราะว่าเขาไม่ได้ยินเสียงผมนะเพราะว่าผมอยู่ไกลมาก
สวัสดีค่ะ ได้ยินได้ยินค่ะ ได้ยิน
ตรงตรงนี้นี่อยู่ไกลมากเดี๋ยวผมจะวิ่งกลับไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันไกลมากนะฮะแล้วก็ระบบการเขาเรียกว่าอะไรการตัดเสียงรอบข้างอ่ะทุกคนดูนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ริมข้างคลองประปานะฮะฉะนั้นมันค่อนข้างค่อนข้างเงียบ มันไม่ค่อยมีเสียงรบกวนมากเท่าไหร่ เสียงผมก็จะชัดนะครับ ถือก็จะชัด ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ แต่ถ้าเราไปอยู่ตรงชุมชนหรือว่าถ่ายคลิปแบบเทศกาลอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าตัวตัดเสียงรบกวนของเขาเนี่ยมีสองระดับก็คือแบบแบบระดับ ตัดดีแบบแล้วก็ตัดแบบดีมากไปเลยประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือไมค์ของ Saramonic นะของค่ายนี้รับรองว่าคุณภาพเสียงนี้ต้องอันดับต้นๆของของไมค์ไวเลสเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูข้างในของตัวบล็อกกันนะ
หอบเลยเหรอ
หอบเลยครับวิ่งไปไกลมากเมื่อกี้ นะครับ ทีนี้ถ้าอาพอเราสั่งมาเนี่ยเรามาดูกันซิว่าภายในของตัวกล่องเนี่ยจริงๆมันมีถุงผ้ามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีสายมาให้นะครับ พอเปิดออกมานะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนนะ ตัวกล่องเป็นประมาณนี้นะ หรูหรานะครับ แล้วก็ข้างหน้าแล้วก็ด้านบนมีโลโก้ Saramonic ด้านหน้ามี Saramonic นะครับ แล้วก็ด้านตัวตูด เอ้ยตัวขอโทษฮะขออภัยตัวด้านล่างเนี่ยก็จะมีรหัสนะครับ ตัว serial number ประมาณนี้นะครับ Saramonic ดูสวยหรูนะครับ ดูกล่องประมาณไซส์หนึ่งฝ่ามือนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กน้ำหนัก จำตัว ข้อมูลด้านเทคนิคไม่ได้นะครับ ตอนนี้มีคน มีช่องที่เขารีวิวค่อนข้างเยอะมาก ถ้าจะเอาข้อมูลด้านเทคนิคก็ดูไปดูตรงนั้นได้นะครับ อันนี้ผมมารีวิวแบบการใช้งานจริงของระดับ user นะครับ นี่พอเปิดออกมาก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็คือ มีหนึ่งตัวรับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้กับตัว iPhone นะครับ สิบสาม Pro Max นะครับ ผมเสียบ เสียบตรงก้นไปแล้ว จริงๆตัวตัวเสียบเนี่ยเขาจะให้มาสอง สองหัวก็คือหัวที่เป็นตัว Type C นะครับ แบบนี้ใช้กับ Android หรือว่า Type C ที่ ที่ที่รองรับ Type C แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือตัวที่เป็น Lightning ที่ผมใช้กับตัว iPhone ตอนนี้นะครับ ก็คือเขาให้มาสองหัวเลย ฉะนั้นเนี่ย ซื้อมาเครื่องเดียวเนี่ยใช้ได้ทุกอุปกรณ์เลยนะครับ ทั้ง GoPro ทั้ง iPhone ที่เป็นหัว Lightning แล้วก็โทรศัพท์มือถือที่เป็น Type C นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสองตัวส่งก็คือมีไมค์ให้สองอันแบบนี้นะครับ แบบนี้ไมค์เนี่ยพอถอดออกมาจากตัวเคสปุ๊บมันเชื่อมต่อให้ทันที เราไม่ต้องไปกดเปิด ไม่ไม่ต้องไปกดเชื่อมต่อนะครับ พอเราหยิบออกมาจากกล่องปุ๊บมันเชื่อมต่อให้ทันทีอ่ะแบบอัตโนมัติเลยนะครับอ่าง่ายแล้วก็สะดวกนะ แล้วก็คุณภาพเสียงเนี้ยเดี๋ยวให้ทุกคนฟังเอาในคลิปนี้เลยนะครับว่าอ่ามัน คุณภาพมันเป็นยังไง และผมประทับใจ
ความคมชัด
อืมความคมชัดมันดี และผมก็เล็งๆอยู่นะว่ามันมีไมค์ไวเลสเนี่ยราคาถูกหลักร้อยเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะ แต่ว่า จริงๆก็อยากจะลองแต่ว่าไหนๆเราก็ซื้อละแล้วก็หาอะไรที่มันแบบ ซื้อมาแล้วก็ให้มันคุ้มค่าไปเลย แล้วก็จนมาจบตรงนี้ครับเนี่ยผมก็เลยมารีวิวให้ให้ให้ทุกคนได้ได้ดูกันครับว่าถ้าสนใจอยากจะได้ไมค์ไวเลสเอาไว้ทำคลิปเอาไว้ทำคอนเทนต์นะฮะในราคาที่เอื้อมถึงแน่นอนนะ เพราะว่าราคาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นโปรมากมาย อันนี้เขาบอกว่าเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น แล้วก็ มืออาชีพเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้
กี่ใบแดง
กี่ใบแดงประมาณ สี่ใบเทามีทอน <laughs> สี่ใบเทามีทอน แต่
สี่ใบทอง
ผมไปโชคดีได้ตรงที่เป็น หกจุดหก โอ้โหลดกระหน่ำมากในแอปส้ม
<laughs>
เออ เออ ถ้าทุกคนสนใจเดี๋ยวผมจะปักปักลิงก์ไว้ให้เลยนะ <laughs> ผมโชคดีมากตอนนั้นผมใช้โค้ดแบบลดแล้วลดอีกลดแล้วลดอีกนี่ได้ ไม่เท่าไหร่เองนะแต่คุ้มมากคุ้มมากกับค่ายนี้นะฉะนั้นก็ราคานี้ทุกคนเอื้อมถึงแน่นอนสำหรับใครที่สร้างคอนเทนต์หรือว่าถ่าย vlog อยู่นะฮะก็แนะนำเลยครับโอเคอันนี้คลิปนี้ก็มาแชร์ มารีวิวของไมค์ Saramonic ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับในระดับของ user การใช้งานนะครับถ้าถูกใจอะไรยังไงก็ ไปตามกันได้นะไปเลือกซื้อหากันได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ